วันพรุ่งนี้พุทธบุตรเนื้อนาบุญ 1,127 รูป จะได้เดินธุดงค์ธรรมชัยกันต่อ จากมหาวิทยาลัยปทุมธานีไปยังวัดคลองหวาง อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี เป็นระยะทางแค่ 26 กิโลเมตร
สา
คือมันยาวเพิ่มขึ้น นี่จ้ะเพื่อให้โยมได้ โปรยกุหลาบเพิ่มขึ้น นี่ไง นี่สำคัญเนาะสำคัญ ก็แค่นั้นเองที่เรายืดออกไปนี่นะ นี่นะ ถ้าเราไม่บำเพ็ญตบะนี่นะ และเราจะได้บารมีมาจากตรงไหน อยู่ดีๆบุญหล่นทับได้ไหม
ไม่
ไม่มีต้องสั่งสมต้องสร้าง นี่นะจ๊ะนี่เป็นเรื่องสำคัญ แม้เราจะเหาะได้ก็ตามนี่นะ ที่ต่าง แม้เราจะเหาะได้ก็ตาม แต่อย่าเหาะ เพราะจะไปได้บารมีตรงไหน ไม่ได้ลำบากไม่ได้ฝึกขันติธรรมหรืออะไรหรือวิริยะบารมีหรืออะไรต่างๆอย่าไปจะ สัจจะบารมีบารมี10 ทัศเราขาด จงมาเดินซะอย่างนี้ นี่เนาะเพราะฉะนั้นยิ่งยาวยิ่งดีนะลูกนะ